จากโรมาเนียและตุรกี เครื่องบินขับไล่ของนาโต10 ลำถูกสั่งให้ขึ้นบิน ฝ่าท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดสนิทไร้แสงจันทร์ ภารกิจของพวกเขาดูเหมือนจะเรียบง่าย ระบุตัวตนและสกัดกั้นภัยคุกคามลึกลับรูปแบบใหม่ อากาศยานพลังงานทิศทาง ภายใต้รหัสปฏิบัติการ เรด ฟอลคอน แต่สิ่งที่นักบินระดับหัวกะทิทั้ง10คนไม่รู้ คือพวกเขากำลังบินเข้าสู่การต่อสู้ ที่จะไม่มีวันถูกบันทึกในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการ ในช่วงปีสุดท้ายอันตึงเครียดของทศวรรษ 1980 ขณะที่สงครามเย็นดูเหมือนจะเริ่มคลี่คลาย วิศวกรโซ่กลับกำลังพัฒนาอาวุธสุดสยองอย่างลับๆ นี่ไม่ใช่เครื่องบินที่ยิงขีปนาวุธ ไม่ใช่ปืนกล แต่มันล้ำหน้ากว่านั้นมาก มันถูกออกแบบให้ปล่อยคลื่นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูง พันเงียบมองไม่เห็น แต่ทรงพลังพอจะทำลายระบบศัตรูได้ในพริบตา ตัดการสื่อสารทั้งหมด ทำให้เรดาร์มืดสนิท และทำให้อากาศยานฝ่ายตรงข้ามตาบอดโดยสมบูรณ์ โครงการนี้ถือเป็นการปฏิวัติวงการ อาจเปลี่ยนสมดุลของสงครามทั้งโลก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่เสถียรและอันตรายอย่างยิ่ง เมื่อสหภาพโซเวียตกำลังจะล่มสลาย นักวิทยาศาสตร์กลุ่มเล็กๆ ที่สิ้นหวัง กลัวว่าผลงานตลอดชีวิตจะถูกลบหายไปพร้อมงบประมาณ จึงตัดสินใจทำการทดสอบครั้งสุดท้าย โดยไม่ได้รับอนุญาต จากฐานทัพลับใกล้เมืองเซวาสโท ต้นแบบลึกลับลำหนึ่งถูกปล่อยขึ้นฟ้าเหนือทะเลดำ ชื่อรหัสของมันคือ เรด ฟอลคอน แทบจะในทันที เจ้าหน้าที่เรดาร์ของนาโตในภูมิภาคนั้น พบสัญญาณบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ มีอากาศยานไม่ทราบชนิดปรากฏขึ้น สูงเหนือทะเลดำ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ที่เกินกว่าค่ามาตรฐานใด ๆ ที่เคยรู้จัก มันเหมือนผีบนจอเรดาร์ปรากฏแล้วหายไป ก่อนจะโผล่อีกครั้ง ห่างจากตำแหน่งเดิมหลายไมล์ นี่ไม่ใช่เรื่องปกติ นี่คือบางสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ภายในไม่กี่นาทีคำสั่งถูกส่งออกไป เครื่องบินขับไล่ของนาโต10 ลำ ทั้ง F-16 และ Phantom ถูกส่งขึ้นบินจากฐานในโรมาเนียและตุรกี เป้าหมายแรกของพวกเขาคือ ระบุตัววัตถุลึกลับ และคุ้มกันมันออกจากน่านฟ้าต้องห้าม นักบินเหล่านี้ล้วนเป็นทหารผ่านศึก ผ่านการเผชิญหน้าสงครามเย็นมานับไม่ถ้วน พวกเขาสงบนิ่งเป็นมืออาชีพ และพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ หรืออย่างน้อยพวกเขาก็คิดเช่นนั้น เมื่อฝูงบินเข้าใกล้เป้าหมายในระยะไม่ถึง 20 ไมล์ มันก็เกิดขึ้น พันเงียบมองไม่เห็น ซัดผ่านพวกเขาเหมือนคลื่นยักย้าย การสื่อสารทั้งหมดดับวูบ นักบินทุกคนถูกตัดขาด จากเพื่อนร่วมฝูง จากผู้บังคับบัญชา จากโลกภายนอก ท่ามกลางความโกลาหลเสียงตะโกนจากภาคพื้นดินดังขึ้นในหมวกนักบิน บิดเบี้ยวด้วยสัญญาณรบกวน ยึดเป้าหมายไว้ ย้ำยึดเป้าหมายไว้ แต่ทุกอย่างสายเกินไป พวกเขาโดดเดี่ยว อยู่คนเดียว ในความมืด สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ถูกลบออกจากบันทึกทั้งหมด มันกลายเป็นเพียงเรื่องเล่ากระซิบ ในหมู่เจ้าหน้าที่ข่าวกรอง รูปขบวนของนาโตแตกออก นักบินแต่ละคนติดอยู่ในฟองความเงียบของตัวเอง นักบินนำฝูง รหัสเรียกขาน Eagle One ยังคงเยือกเย็น เสียงของเขานิ่งและมั่นคง คำสั่งเดียวที่เขาสามารถให้ได้คือ รักษาการมองเห็นเป้าหมาย ห้ามยิงจนกว่าจะยืนยันตัวตนได้ แล้วจู่ๆแสงสีแดงจ้า ก็สว่างวาบไปทั่วท้องฟ้า ทุกหน้าจอเปลี่ยนเป็นสีขาวจ้า นักบินคนหนึ่งกรีดร้องผ่านช่องฉุกเฉิน Eagle Four สูญเสียการมองเห็น ผมมองไม่เห็นอะไรเลย เสียงของเขาถูกกลืนหาย ไปกับสัญญาณรบกวน จากนั้นความโกลาหลก็ปะทุ ขีปนาวุธถูกยิงออกไป ทิ้งควันคดเคี้ยว เหมือนอสรพิษโกรธเกรี้ยวบนท้องฟ้า เมื่อระบบเล็งขั้นสูงถูกทำลาย นักบินต้องเปลี่ยนไปใช้ศูนย์เล็งแบบแมนนวล ยิงจากทุกมุมที่เป็นไปได้ ใส่เงาดำในความมืด แต่อากาศยานลึกลับนั้น เคลื่อนที่ราวกับไม่อยู่ภายใต้กฎฟิสิกส์ มันไต่ระดับขึ้นในแนวดิ่ง พุ่งตรงสู่ชั้นสตราโตสเฟียร์ มันหมุนตัวในมุมที่ขัดกับหลักอากาศพลศาสตร์ แล้วในเสี้ยววินาทีแห่งความสยอง ลำแสงสีแดงแหลมคม พุ่งออกมา เครื่องบินของนาโต้3ลำ ถูกทำให้ไร้สภาพพร้อมรบพร้อมกัน เครื่องยนต์สะดุด ระบบควบคุมล้มเหลว บนพื้นดิน หน้าจอเรดาร์ที่กองบัญชาการนาโตดับสนิท การเชื่อมต่อหายไป จากเครื่องบิน10ลำ เหลือนักบินเพียงคนเดียว ที่ยังคงควบคุมเครื่องได้ ต่อมาในการสอบสวนลับ เขาถูกเรียกว่าพยานคนสุดท้าย คำให้การของเขาน่าสะพรึง กระจัดกระจาย เหมือนคำพูดของคนที่ได้เห็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงประมาณ3 วินาที เขากล่าวด้วยเสียงสั่น แล้วทุกอย่างก็หยุดลง เขาเล่าว่า เรด ฟอลคอน ลอยนิ่งเหนือใจกลางทะเลดำ เป็นเงาดำอาร์มันนัสตัดกับดวงดาวเต็มฟ้า จากนั้นแสงวาบสุดท้าย สว่างจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์ แล้วมันก็หายไป ไม่มีซาก ไม่มีจุดตก ไม่มีเศษชิ้นส่วน ไม่มีอะไรเลย นอกจากรอยไม่ทรงกลมสมบูรณ์ลอยอยู่บนผิวน้ำทะเล ราวกับว่าบางสิ่งที่ร้อนมหาศาลได้ตกลงมา หรือบางทีอาจดำดิ่งลงไปใต้คลื่น อย่างเป็นทางการ ปฏิบัติการ เรด ฟอลคอน ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่มีรายงาน ไม่มีเอกสาร ไม่มีบันทึกหลังปฏิบัติการ มีเพียงความเงียบ แต่ครอบครัวของนักบินทั้ง10คน ไม่เคยหยุดตั้งคำถาม พวกเขายังจำสภาพอากาศประหลาดในคืนนั้น ความผิดปกติของเรดาร์ และข้อความเข้ารหัสลึกลับ ที่ส่งไปมาระหว่างฐานทัพ หากภารกิจนี้ถูกเปิดเผย ประวัติศาสตร์อาจจบสงครามเย็น แตกต่างออกไป นักเขียนบางคนกล่าวว่า สงครามครั้งสุดท้ายไม่ได้สู้กันด้วยนิวเคลียร์ แต่มันเกิดขึ้นบนท้องฟ้า ในสงครามเงียบ เหนือเมฆ บางนักวิเคราะห์เชื่อว่าเรด ฟอลคอนเป็นเพียงการทดลองที่ล้มเหลว เครื่องต้นแบบที่พังและทำลายตัวเอง แต่บางคนเชื่อในสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า พวกเขาเชื่อว่ามันทำงานได้สมบูรณ์แบบ และเทคโนโลยีนั้นล้ำหน้าเกินไป จนถูกซ่อนอยู่ในโครงการลับที่ไม่มีอยู่จริงในเอกสารใดๆ คืนนั้นเหนือทะเลดำ สงครามเย็นได้ต่อสู้ศึกสุดท้ายอย่างลับๆ ศึกที่ไม่มีเรดาร์บันทึก ไม่มีรัฐบาลยอมรับ แต่เป็นศึกที่นักบินผู้รอดชีวิต ไม่มีวันลืม พวกเขาบอกว่าสงครามเย็นจบลง ด้วยการล้มของกำแพง แต่บางที มันอาจจบลงด้วยแสงสีแดงบนท้องฟ้า สาธิตพลังอำนาจครั้งสุดท้าย ที่ยังคงเป็นความลับ จนถึงวันนี้ ขอบคุณที่รับชม หากคุณชอบเรื่องลึกลับทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป